อ่ะดูดู ให้ท่านผู้ชมช่วยดูแล้ว หนูดื้อขนาดไหนเนี่ย โอ้โห เบอร์หนึ่งเลย อันอันนี้ อันนี้คือล็อกประตูไว้นะคะ เราล็อกประตูไว้ด้วย นี่คือถ้าไม่ล็อกคือเปิดได้ เปิดได้เลย เคยเคยออกไปแล้วด้วย ตอนนั้นแม่แม่ไปล้างถ้วย ล้างชามอยู่ในห้องครัว อยู่ดีๆ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้โชคดีนั้นก็เดินไปหา เดินไปหาแม่อยู่ที่ห้องครัวแม่ตกใจมากว่าเป็นตอนกลางวันพอดี งงมากเลยอ่ะ พี่ๆเขาก็แบบนั่งเอ๋ออยู่ในห้องเงี้ยแต่ว่ามีแบบโชคดี เดินไปหาแม่อย่างเงี้ยแม่งงมาก ก็ยังดีหน่อยที่ว่าไม่ไม่ไม่เดินออกจากร้าน ยังอยู่ในร้านอยู่เงี้ยไม่งั้นโอ้โหหายแย่เลย กลัวอย่างเดียวกลัวแบบว่าออกไปแบบ กลัวโดนหมากัดอย่างเงี้ย เราก็เลยเลี้ยงให้จะอยู่ในบ้าน ไม่เคยให้ออกข้างนอกเลย จะให้จะให้ออกไปเดินเล่นในร้านเฉพาะตอนที่ปิดร้านแล้ว พอแล้วโชคดีลูก ไม่เอาไม่เอาไม่ดื้อไม่ทำแบบนั้นลูก เหลือเกินแล้วนะแม่แม่จะดุนะ แม่จะหายแล้วนะทีนี้นะ ฮะ แม่จะโมโหแล้ว นับหนึ่ง โชคดี โชคดีนับหนึ่ง ไอ้โชคดี ไม่เอาลูกไม่เอา อย่าดื้อขนาดนั้น มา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 อยู่เฉยๆนี่เห็นไหม เห็นพี่ไหม พี่เงิน อันแน่ เงินเงินอ้วน ไหนดูพี่ทองสิ พี่ทอง พี่ทองก็อยู่ข้างบน พี่ทองเสริมสวย เป็นไงลูก ฮัลโหล ฮัลโหลทอง ฮัลโหลฮะ เป็นจ๋วย ดูไอเนี่ย โอ้โห ดื้อดึง ดื้อดึง พอแล้วโชค โชคลีลีไม่เอาลูก พอแล้ว พอแล้ว อย่าขนาดนั้นเลยลูก มันเกินไป มันเกินไป จะออกไปทำอะไรอะมาคุยกันก่อนเร็วๆ จะออกไปทำอะไร แม่ถามก่อน หนูโชคอะจะออกไปทำอะไร เออ ทำยังไงมันก็เปิดไม่ได้หรอกแม่ล็อกแล้ว อย่าดื้อดึง ขอร้องเลย